สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้จะมาทำน้ำผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงเอามากๆค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ก็จะมีส่วนผสมอย่างแรกนะคะ มีขิงบดค่ะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำส้มคั้นค่ะ แล้วก็น้ำมะนาวใช้แค่ครึ่งซีกนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ได้แล้วค่ะ น้ำส้มเรามีหน้าตาเป็นแบบนี้ ก็เหมือนน้ำส้มธรรมดา แต่เขาจะมีรสเปรี้ยวของมะนาว แล้วก็ความซ่าของขิง ดีต่อสุขภาพมากๆค่ะ ลองชิมดูนะคะ เยี่ยมค่ะ อร่อย ยังไงฝากกดติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย